สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาวอา FC ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะมื้อนี้ยายลินมานั่งแผ่ๆอยู่ใต้ฮ่มไม้ <laughs> นกสิบ่ขี้ใส่หัวยายลินติพี่น้องค่ะมื้อนี้ยายลินมีเรื่องราวดีๆมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะค่ะเนาะกับข่าวสารทางต่างประเทศพี่น้องค่ะ เมียฝรั่งมาอยู่เมืองนอกตั้งหลายเดือน นอนบ่หลับพี่น้องจ๋าเพราะเหตุใดบ่ติค่ะเป็นทุกข์เป็นฮ้อนพี่น้องหนี้สินทางบ้านจ่อก้นสิเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ มันเป็นจั่งซี้พี่น้องสำหรับเมียฝรั่งหลายๆท่านในปัจจุบันนี้นะคะสำหรับผู้ที่มาเก่าแล้วได้มีหลักฐานรองรับเจ้าของได้เรียบร้อยแล้วก็ผ่านเด้อค่ะเด้อคลิปนี้ก็สิเป็นเรื่องราวต่างๆให้สายฝอให้เมียฝรั่งมือใหม่ที่สิมาทำมาหากินมาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเด้อค่ะเด้อตรงนี้ก็เกิดขึ้นจริงนะคะค่ะว่าเป็นหยังมาอยู่เมืองนอกตั้งหลายเดือนแล้วเหงาก็เหงา อยากเฮ็ดงานก็บ่ได้เฮ็ดงานก็หายากอยากมีเงินอยากมีรายได้ส่งกลับบ้านหนี้อยู่บ้านก็จ่อดากภาระต่างๆก็จ่อก้นสิเฮ็ดจั่งใดดีค่ะพี่น้องค่ะการที่เรามาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่ทุกๆคนอย่างที่เคยบอกเนาะค่ะเนาะหลายๆคนหอบความหวังความฝันมาฮอดแล้วเราสิต้องมีการมีงานเฮ็ดให้เรียบร้อยได้มีเงินมีทองส่งบ้านจับจ่ายใช้หนี้ต่างๆที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นแล้วหรือว่าภาระครอบครัวต่างๆตามที่เรารู้ๆกันเนาะค่ะเนาะซึ่งเราหนีบ่พ้นในจุดนี้ค่ะพี่น้องคะมาแล้วชีวิตมันบ่ได้เป็นไปจั่งซั้นเด้อพี่น้องมันบ่ได้ง่ายนะคะบางพื้นที่ที่ท่านอยู่นี่ค่ะที่เจ้าแต่งงานกับฝรั่งนี่บางพื้นที่ที่เจ้าอยู่งานสิหายากนะคะค่ะถึงแม้นหลายๆคนสิบอกว่าโอ๊ยลงสมัครในอันนั้นอันนี้งานบ่อึดบ่อยากแม่นอยู่งานบ่อึดบ่อยากจะมีสำหรับผู้ที่มีประสบการณ์ซะส่วนใหญ่นะคะคุณวุฒิต่างๆเจ้ามีรถขับบ่เจ้าอยู่ประเทศอังกฤษได้จักปีแล้วถ้าคุณมีคุณสมบัติเหล่านี้ในสิ่งที่เขาถามหาอยู่นั่นคันเฮามีเฮาผ่านเฮาก็อาจสิได้งานนะพี่น้องนะค่ะก็ต้องขึ้นอยู่กับบทสัมภาษณ์อีกล่ะพี่น้องถ้าเฮาสัมภาษณ์ผ่านนะคะแต่ในกรณีที่เมียฝรั่งมือใหม่ส่วนใหญ่ที่เจออยู่ตอนนี้ก็คือมาใหม่ๆได้ 2-3 เดือนนี่ถึงสิมีวีซ่าติดตามสามีก็บ่ได้ว่าสิเฮ็ดงานได้เลยกะทันหันนะคะเพราะว่าพื้นที่ที่เจ้าอยู่หม้องที่เจ้าอยู่อาจสิบ้านนอกแหน่อาจสิไกลเมืองแหน่อาจสิเป็นเมืองเล็กๆตำบลเล็กๆซึ่ง งานที่เฮาพอสิเฮ็ดได้มันหาบ่มีพี่น้อง ถึงแม้จะมีคุณวุฒิของเรา ภาษาของเราก็ยังไม่เก่ง ทีเนี้ยจุดนี้มันก็เกิดขึ้นอีหลีแล้วบัดนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือสิเฮ็ดให้เจ้าเบื่อเด้พี่น้อง อากาศก็ร้อนแบบนี้สิออกไปไสก็ยาก อยากไปเฮ็ดงานก็ไปเฮ็ดบ่ได้ อยากมีงานเฮ็ดก็เฮ็ดบ่ได้ แม้ว่าคุณจะลงใน Indeed ก็ดี ในการหางานในพื้นที่ที่คุณอยู่ก็ดี มันก็สิยากเนาะค่ะเนาะ ก็สิเฮ็ดให้เมียฝรั่งท่านนี้เกิดอาการเครียด เครียดแล้วก็สิเป็นโรคซึมเศร้านะคะ ระวังให้ดีเด้อค่ะเด้อ เรื่องโรคซึมเศร้านี่ มาอยู่ต่างประเทศนี่เป็นโรคซึมเศร้าได้ง่ายๆเด้พี่น้อง บ่คืออยู่บ้านเฮาเด้ อันนี้ยายลินเว้าเรื่องอีหลีเด้นี่ บ่ได้มาเว้าให้พี่น้องย้านนะคะ ดังนั้นแล้วมาดามหลายๆท่านที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่ แม่นความยายลินเว้าบ่ก็เอามาลงในคอมเมนต์ให้พี่ให้น้องเฮาได้อ่านแหน่เด้อค่ะเด้อ สิถูกน้อยถูกหลายเฮาก็มาแชร์ประสบการณ์กันเนาะค่ะเนาะ ว่าที่ยายลินเว้าไปนี่มันแม่นบ่ค่ะ มีโอกาสที่สิเป็นโรคซึมเศร้าได้หลาย บางคนถึงกับประกาศหาเพื่อนในเฟซบุ๊กนะคะว่า ใครอยู่โซนไหนอยากมีเพื่อนคนไทย อันนี้ยายลินก็เข้าใจนะคะว่ามาดามที่มาใหม่ๆนี่ห่างบ้านมา บ่มีหมู่มีพวก บ่มีหมู่คนไทยเว้า ก็ย่อมคิดฮอดบ้าน คิดฮอดหมู่ อยากมีหมู่คนไทยเนาะค่ะเนาะ มันก็บ่แปลก แล้วก็บ่ผิดนะคะ แต่ถ้าเจ้าอยู่ไปโดนๆ เจ้าสิบ่อยากมีเด้อพี่น้อง <laughs> ถืกหมู่ดีก็ดีไปนะคะ ยายลินก็บ่ได้เจาะจงว่าให้ผู้ใดบ่ดีเด้อค่ะเด้อ อยู่ไปสัมผัสไปเจ้าก็สิรู้เองดอกค่ะว่าการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนอก แฮ่งอยู่โดนไป แฮ่งได้อยู่เงียบๆเพียงลำพัง แฮ่งเป็นความปลอดภัย ความสำบายใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ การมีหมู่หลายๆนี่ก็ดีค่ะพี่น้องค่ะ บ่แม่นว่าบ่ดีนะคะ แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับหมู่ที่เฮาคบหาเป็นจั่งใดแหน่ ลางคนก็เคมีตรงกันก็ดีไป เคมีบ่ตรงกันซะส่วนใหญ่ก็ให้ร้ายป้ายสี นำความทุกข์อกทุกข์ใจมาให้ ความเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ในทุกๆกรณีก็มีนะคะ อันนี้เฮาก็ต้องใช้วิจารณญาณในการคบคนค่ะพี่น้องคะ ค่ะ บาดนี้เอ้า เมียฝรั่งอีกผู้จั่งหนึ่งนี่ บ่แม่นแต่สิหางานบ่ได้ บ่แม่นแต่สิเหงา บ่แม่นแต่สิเป็นโรคเครียดหรือซึมเศร้านะคะ ซึมเศร้านะคะ ค่ะ ต้องลำบากใจอยากมีรายได้เพื่อแบ่งเบาภาระสามีนะคะ ใช้คำให้ถูกพี่น้อง <laughs> บ่ได้มาเป็นขี้ข้าผู้ใดดอก <laughs> อยู่นำกันก็ต้องเบิ่งกันแยงกัน ซ่อยเหลือเจือจุนกันล่ะเนาะค่ะเนาะ จั่งสิเป็นผัวเป็นเมียไปได้แม่นบ่ เขาก็หาได้น้อย เฮาก็หาได้น้อย ก็เอามาซ่อยกัน แบ่งกันใช้ แบ่งกันจ่าย มันจั่งสิเบิ่งสิแยงกันไปได้ฮอดมื้อเฒ่ามื้อแก่ค่ะพี่น้องคะ อันนี้ก็คือในมุมมองของยายลินเนาะค่ะเนาะ การที่เราไม่เอาเปรียบซึ่งกันและกันเป็นสิ่งที่ดี เขาก็คน เฮาก็คนเนาะค่ะเนาะ มีหัวใจ มีเลือดเนื้อ มีความรู้สึกคือๆ กันค่ะ เมียฝรั่งหลายๆ คนก็อยากมีรายได้มาซ่อยเหลือสามีเด้ ค่าน้ำค่าไฟ ค่าอาหาร ค่าอาหารของคนไทยนี่แพงกว่าของฝรั่งเด้พี่น้องค่ะ ข้าวสารถุงหนึ่งก็กินได้โดนอยู่พี่น้องค่ะ น้ำปลา ผงชูรส รสดี เครื่องปรุงต่างๆ อาหารต่างๆ นี่ล่ะค่ะ ถ้าผู้หญิงคนนั้นเพิ่นยังกินอาหารต่างชาติยังบ่ทันได้ชินเนาะค่ะเนาะ ก็สิอยากได้มีรายได้มาซื้อของเจ้าของกิน สามีบางคนเพิ่นเข้าใจ เพิ่นก็ซื้อให้เมียเพิ่นกินอิ่มหนำสำราญเด้พี่น้อง แต่สามีบางคนเพิ่นก็บ่ได้เป็นจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ ซื้อให้อยู่แต่ว่าก็สิจ่มพี่น้อง โอ้ย น้ำปลาขวดหนึ่ง 3 ปอนด์ 4 ปอนด์ จ่มแปดจ่มแปด ฝรั่งบางคนนะคะ จะขี้เหนียวกับเรื่องกิน แต่ไม่ขี้เหนียวกับเรื่องดื่ม พี่น้องค่ะ เรื่องเสื้อผ้าหน้าผมนี่เปย์ให้เจ้าของเต็มที่ แต่เรื่องอาหารการกินประหยัดโสตาย ฝรั่งบางคนเป็นนะคะ ดังนั้นแล้วสาวๆ หลายๆ ท่านที่มาใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศนี่ก็มีความระทมขมขื่นหลายๆ อย่างในกรณีที่ยังบ่มีงานเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ ค่ะ แต่ว่ามาแล้วก็ให้ใช้ความอดทนหลายๆ ค่ะพี่น้อง นี่ล่ะคือเหตุผลที่ยายลินบอกว่า นำความรู้ นำประสบการณ์วิชาชีพที่ติดโตมาจากเมืองไทย แล้วเฮาก็มาปรับเปลี่ยนเอาอยู่นี่ บางคนก็เปิดเฮ็ดทำผม ตัดเล็บ เฮ็ดนวดอยู่บ้านเจ้าของ ในจังหวะที่หางานยังบ่ได้นะคะ ลูกค้านวดสิได้มาจากไส ก็มาจากผัวนั่นล่ะพี่น้อง ผัวก็สิซ่อยประกาศบอกหมู่บอกพวก ปากต่อปาก ถ้าเฮาเฮ็ดถูกต้องเนาะค่ะเนาะ นวดก็คือนวดนะคะ ค่ะ ผัวก็สิเป็นผู้หาหมู่หาพวกมาให้พี่น้อง ปากต่อปาก เฮาก็สิพอมีรายได้ตรงจุดนั้น เอามาจุนเจือตัวเฮาเอง แล้วก็ส่งกลับบ้านนะคะ ส่วนผู้อยู่บ้าน ผู้อยู่บ้าน ครอบครัวผู้อยู่บ้านนี่สำคัญเด้พี่น้อง ครอบครัวผู้อยู่บ้านสำคัญอีหลีเด้ อย่าด่ายายลินเด้อ ยายลินเว้าเรื่องอีหลีเด้นี่ คันลูกเต้าหมู่เจ้ามาเมืองนอกนั่น เขาก้าวลงเครื่องบินปุ๊บนั่น ก็อย่าฟ้าวถามเอาหลายหนี้นั่น อดเอาซะก่อนแหน่ อันซุมมาเมืองนอกบ่แม่นก้าวลงเครื่องบินโลดมันสิได้เงินโลดเด้ คันเว้าขึ้นละ ผัวฝรั่งก็มี คือบ่ขอผัวฝรั่ง เจ้าบ่ฮู้บ่เห็นนำเขา ผัวฝรั่งผู้จั่งหนึ่ง เขาปากกัดตีนถีบคือกัน เขาสิเอาเงินแสนไสมาให้ค่ะ ดังนั้นแล้วให้โอกาสเมียฝรั่งทำมาหากิน ให้โอกาสเมียฝรั่งได้ลืมตาอ้าปาก ให้โอกาสเมียฝรั่งผู้นั้นๆ ที่ผู้ลาวมานั่น ได้มีโอกาสได้หางานหาการเฮ็ด นี่นั่น ตะกี้ตะก่อนเมียฝรั่งบ่มีใช้ก็บ่เห็นว่าล้มว่าตายจากกันดอก พอเขามาอยู่เมืองนอกแล้วก็ให้เวลากันแหน่ค่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวถามฟ้าวทวง อย่าฟ้าวถามฟ้าวทวงเขาหลาย มันเป็นความกดดันของเมียฝรั่งพี่น้องเอ้ย บ่มีผู้ใดดอกบ่อยากใช้หนี้นั่นพี่น้อง ไผแน่สิบ่อยากใช้ ไผสิอยากเป็นหนี้คนโดนปานนั้น บ่แม่นคนเหนียวหนี้แม่นบ่พี่น้องคะ เพิ่นเป็นหยังจั่งค่อยไปอยู่เมืองนอกแล้ว คือบ่ให้จักเทื่อแท้หนี้น่ะ หนี้ด้ามเท่านั้นพันเท่านี้หมื่น สิว่าหยังแต่พันแต่หมื่นพี่น้อง ข้าวสารเขาสิซื้อกินเขาก็ยังยากเด้พี่น้อง เฮาก็ต้องให้โอกาสให้เวลาเมียฝรั่งผู้นั้นๆแหน่เด้อค่ะเด้อ ยายลินเว้านี่ให้เป็นกลางทั้งสองฝั่งเด้อพี่น้อง บ่ได้มาว่าให้ผู้นั้นผู้นี้ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะคะ แต่นี่คือความเป็นจริงของชีวิตเมืองนอก สำหรับผู้ใดที่เป็นเจ้าหนี้อยู่ <laughs> ก็ให้ใจเย็นๆ พี่น้องจ๋า ให้ใจเย็นๆ มื้อใดมื้อหนึ่งเมียฝรั่งเพิ่นพอหาได้ไปเป็นแล้ว ยายลินเชื่อแน่นอนว่าคนแรกที่เพิ่นสิให้ก็คือใช้หนี้นั่นล่ะพี่น้องค่ะ ดังนั้นแล้วก็ให้ใจเย็นๆ ให้โอกาสซึ่งกันและกัน แล้วก็ให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ แต่กี้แต่ก่อนอยู่มาได้ รอมาได้ก็ยังรอได้ พอเมียฝรั่งเพิ่นมาอยู่เมืองนอกก็ให้เวลาเพิ่นแหน่ เพราะการมาอยู่เมืองนอกนี่ความกดดันมันหลายอย่างนะคะ กดดันจากทางบ้านแหน่ พ่อป่วยแม่ป่วย ลูก ค่าเทอมลูก อิหยังก็แล้วแต่ล่ะที่เป็นภาระที่เฮาเคยรับผิดชอบนั่น พอมาอยู่เมืองนอก ยามเฮาหาเงินบ่ได้นี่ มันเป็นอิหยังที่กดดันหลายเด้พี่น้อง สิไปขอผัวนี่ก็ลูกก็เห็นอยู่นี่ว่าผัวเจ้าของก็ลำบาก สิขอเขาหลายก็อยากอายขอ เขาก็บ่มีให้ คันเขาให้หลายเขาก็จ่มเด้พี่น้อง ฝรั่งนั่น ให้อยู่แล้วหังจ่มใส่หูเฮา พี่น้อง ผู้จั่งหนึ่งใจแข็งทนได้ก็ทนไป ผู้จั่งหนึ่งใจบ่แข็ง โอ้ย ขอไปก็น้ำตาไหลไปเด้ ฝรั่งผู้จั่งหนึ่งน่ะมันโยนเงินใส่หน้าพุ้นเด้อพี่น้อง มันบ่ได้อ่อนซอนเด้ ข้อยเลี้ยงแต่เจ้าเด้อ ข้อยบ่ได้เลี้ยงโคตรเลี้ยงเหง้าเจ้า เขาบ่ได้มานั่งเข้าใจเฮาเด้พี่น้อง ผู้จั่งหนึ่งน่ะ อันนี้เฮาก็ต้องยอมรับความเป็นจริงเนาะค่ะเนาะ ดังนั้นแล้วเมียฝรั่งที่มาใหม่ๆนี่ น้อยนักน้อยหนาสิได้งานเฮ็ดภายในช่วง 2-3 เดือนนะคะ ถ้าเจ้าบ่โชคดีอีหลี บางคนโชคดีมาได้ 2-3 เดือนก็มีหมู่คนไทยนำกันฝากงานให้ หางานให้เฮ็ด เจ้าก็โชคดีไปนะคะ ทำความสะอาดโน่นนี่นั่น ได้เงินเดือน 20,000 30,000 40,000 50,000 ก็ว่าไป ก็พอได้ส่งบ้านส่งซอง ไปใช้หนี้ใช้สินใช้ภาระต่างๆ ที่ทางบ้านรอคอยนะคะ ก็เป็นเรื่องที่โชคดีของเมียฝรั่งผู้นั้นไป แต่หลายๆ คนบ่ได้โชคดีปานนั้นพี่น้อง มันก็เป็นคือยายลินว่านี่ล่ะ ง้อไปบ้านก็มีความกดดัน อยู่เมืองนอกเขาก็กดดันอยู่แล้ว ที่เขาหางานบ่ทันได้น่ะพี่น้อง ค่าใช้จ่ายค่าทุกอย่างก็ต้องกินต้องใช้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ ดังนั้นแล้วก็ให้เข้าใจซึ่งกันและกัน แล้วก็เมียฝรั่งที่มาใหม่ก็ขอให้ใช้ความอดทนให้ได้มากที่สุดเท่าที่สิมากได้นะคะ ค่ะ อดสาไปจักหน่อยมันก็สิค่อยดีขึ้นดอกค่ะ มันยังบ่ได้ตอนนี้ มื้อทางหน้ามันก็สิค่อยได้ไปดอก พยายามลงหา งานหาข่าวสารต่างๆ ค่ะพี่น้อง อันใดเฮาพอซ่อยเหลือกันได้ คนไทยที่อยู่นี่ ที่พอที่สิแบ่งปันประสบการณ์ หรือว่าแง่คิดดีๆ สิ่งใดดีๆ เฮาก็บอกกล่าวกันไปในโลกโซเชียลเนาะค่ะเนาะ คนไทยไปอยู่ไสส่วนใหญ่แล้วก็ฮักกันแพงกันคือเก่า แม่นสิเว้าพื้นกันแหน่ ด่ากันแหน่ โกงกันแหน่ ส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แต่ลึกๆ แล้วจิตสำนึกที่ดีของคนไทยฮักกันคือเก่าล่ะพี่น้อง อดลิโตนกันบ่ได้คือเก่า ยามฮ้ายก็ฮ้ายอยู่ค่ะ ฝรั่งคันเขาบ่เอาไผเขาก็บ่เอาเลยเด้พี่น้อง แต่คนไทยบางครั้งความสงสารก็มันเป็นพื้นฐานของเฮาเนาะค่ะเนาะ ก็ซ่อยเหลือกันคือเก่าค่ะ คลิปนี้ยายลินก็ขอฝากส่งกำลังใจให้มาดามไกลบ้านสู่ผู้สู่คนที่มาสู้ชีวิตอยู่ต่างแดน สำหรับผู้ที่รอคอยงานอยู่ก็ขอให้ได้งานเร็วๆ เด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้ที่เป็นซึมเศร้าป่วยจิตอยู่ก็ขอให้ส่วงให้เซา หากิจกรรมดีๆ เฮ็ด ออกกำลังกาย ปลูกผักปลูกดอกไม้ อ่านหนังสือค่ะ หรือว่าเบิ่งโทรทัศน์ที่มันเปิดเป็นอ่านภาษาอังกฤษ ฝึกอ่านภาษาอังกฤษ เรียนภาษาอังกฤษไปในตัวเองไปได้ เพื่อบ่ให้เฮาเหงา หรือบ่ให้เฮาว่าง หรือบ่ให้เฮาฟุ้งซ่านเกินไปนะคะ ทางแก้เบื้องต้นที่เฮาที่สิเฮ็ดได้นะคะ จั่งใดก็ขอส่งกำลังแรงใจ ขอให้มีพละกำลังดีๆ สู้ๆ ไปในทุกๆ มื้อเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ขอให้โชคดีมีชัยสู่ผู้สู่คน ดูแลสุขภาพด้วย ทั้งมาดามไกลบ้านก็ดี ทั้ง FC ก็ดีนะคะ ขอให้ดูแลสุขภาพด้วย คลิปนี้ยายลินขออนุญาตบาดคำจบไปซะก่อน พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ